งงคนเขาเบิ่งมีแต่ร้อยสิบแปดคน
เกือบปีของข่อยบักคะแนนสูงมันเฮ็ดให้
อ่า ค่อนข้าง
เจ้าข่อยเศร้าเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
คันอยู่ คันอยู่ไทยกับพระคันอยู่ไทยกับผู้คนเก๋ด้วยนะ
ค่อนขีดแล้วซ้ำเนี่ย มันสั่นๆหนึ่งเนาะ
โอ้พี่นาพี่ฮื้อจังปู
สวัสดีพี่น้องสุภูสุคน
ค่อยเป็นค่อยไปครับ
พอกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มาเบิงมือนี้สิบห้า บาวสกลกับบ่าวอีมาเบิง
อาเซียนอาหารนะพี่จอน
มาเซียนอาหารลำลำเลียงครับ
จะจะ จะเชิญคอยเต้นท่าอะไรเนาะครับ
เออจะเต้นท่าไหนจะกระเต้นก็สิยืนเบิง
มันซีดของข่อยเนาะ
เข้าเจ้าขี่รถอีแตกมาฟังลำเลียงครับพี่น้อง คือข่อยไปบ้านโน้นแทงอ่ะมือปีแล้วอ่ะ ขี่รถอีแตกเนี่ย โอ้ย สัวสิฮอด
เป็นจังได ลงจักกิโล
เอ็น เอ็นข่อยไปเบิดละ
ลงจักกิโล
อิหยังลง
น้ำหนัก
บ่หนา
เอาก็หมายมันบ่มีสุกมีหยังเลย
เออ เห็นใจเขาเนี้ยอย่าแลนไล่หลาย
อืม
เห็นว่าเจ้าของเป็นรถไงก็ได้เออ
แล้วพอดีร่มร่มผ่านใส่เนาะพี่ตอนเนาะ เข้ามาต้องแจ้งเขาเลยพี่ตอน
อีตนเข้ามา
อืมพอดีร่มผ่านใส่
เขาต้องเตจอดรถไกลแน่นอนบนช่วง
จอดนี้พี่เนี่ยจอด
วัดยุ วัดเลี้ยวขวาไปนี่ไกลปะ
บ่ไกลปานใด
บ่
ประมาณเยียงหันห้าร้อยเมตรเนี่ย
เลยแยกตลาดสามแยกตลาดเนาะ
เขาไปจอดอยู่หนาอันนั้นกันเลยที่ว่าหนาครัวเคลื่อนเคลื่อนบางอย่างเองตรงห้องเพลงน้องสูงอ่ะ
ปัจจานี่
อืม มันเป็นตู้ใครของเขาจอดอยู่เนาะ
มันสิจอดบ่ว่ามันอยู่จักเขาเนาะ
ประจักมันนี่นี่ผมหมาย
เจ้าจักมันอยู่บ่
เอ้ามันเป็นของดังเนี่ย
อ๋อ มันเคยบอกเข้าใจหรอก
บ่เคยจะเถื่อครับ
<laughs> เจ้าจักเขาอยู่แล้วเขาจักเจ้า
เขาก็จักคอยกันเขาเบิ่งคอย
ก็แซงดีปะ
แซงคอยคอยแซงก็ได้
เออ เดี๋ยวเบิ่งรถกัน
บ่แซงหรอกพี่เดี๋ยวรถมา
เนาะ
รถมาคอยไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากับบ่าวเอกับบ่าวสกลครับวันนี้ มาเบิงมาสิมืดแน่เด้อพี่น้องพอ
มาเชียร์อาหารฝั่งลาว
มาเสียนอาหารแล้วลำเรื่องครับ
ทาทารอนนอนมาล่าก่อนครับ
บ่าวสกลครับ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศรถครับ
เอ้ยมันน่ารักเดี๋ยว
รถติดหนักแห้ง ป๊าดคนมาเบิ่งลำ
ก็แค่ปากซอยเอาเอง
ป๊าดพี่น้องรถ อยู่ในหันกับปานนั่น เบิ่งเข้าเจ้ามาเบิ่งครับ
บ่มีนะเสือเสือก็จะเสียมันบ่มี
อ๋อ
คักคัก
พาพี่ต่อมาเชียร์อาหารมื้อนี้ สิม่วนอยู่บ่
เบาหน่อยโทรมาว่างั้น
มีเงินน้อยอยู่บ่น่ะ
มีพันหนึ่งหลายอยู่
พัน
พันกีบ
กีบ
โอ้
แต่นี่หาหกแสนนะพันกีบฮะ โอ้รถลายดีว่ะ
ดีดีครับดีดีดีขึ้น
สัตว์อีหลีว่ากล้อง
ถ้าถ้าเอาไปพูดให้ชีวิตบ่งจอดไปจักเนาะ
แม่น
แค่นี้ให้มันจอดอยู่นี่
เข้าได้มองจอดรถดีดีครับ
เออเขาได้ของจอดดีเนาะเขาจอดนะเพื่อน
ขอจอดนะบ้าวสักคนนี่โอ้คักเลย
เฮ้ยมึงเห็นบ่ บ่ได้โอ้ยรถติด
ขอเพิ่นจอดข้างในนี่
ดีเขามาจอดนี่ รถติดรถติด
ป๊าดข้างในจนติดครับพี่น้อง สิพามาเสียลำวงครับ งานบุญฟังเล่าวครับพี่น้องเอ้ยบุญบรรณขามมันติดถนนเราคนมันหลายครับ ขนาดอยู่ข้างในข้างบ้านข้างในทั้งพูน ที่ผมไปปีที่แล้วน่ะ คนก็หลายแต่ว่าเป็นรถอีแตกครับแต่ว่าปีนี้ เอ่อผมมามานาขามครับ อ่าคนค่อนข้างมันติดถนนไงครับ ก็ก็เลยแบบ อ่ามันรถไงมันก็เลยหลายครับ ว่าเดี๋ยวเขาสิพาเก็บบรรยากาศเข้าไปในงานครับ
เคยเห็นบุญบ่
ป๊าดคนมาเบิง
คนขึ้นหลายเถอะบ่
คนมาเสียลำวงครับ ลำเลือง
เสียลำเรื่องเสียลำเรื่อง
เสียอาหารเนาะ ค่อยว่าได้พบพอบรรยากาศแบบนี้ ดนแล้วเนี่ย
บรรยากาศขี้ง่ายเนี่ยบ่
เออบรรยากาศขี่ไง ป๊าดพี่น้อง
ไปรถเกินไปรถ
ลูกเล็กเด็กแดงเต็มกระบะครับ
โอ้มาเด้
ป๊าด
แล้วว่ารถเปิดเพิ่นจอดไว้ก็ไปตามเรียนเสียหลักไป ก็แบบเรียนบ่จอดรถเลย
บรรยากาศรถติดครับ
ไปซื้อขนมเลี้ยงก็บ่สมาผู้ดึกก็บ่
อยู่ในงานเด้ ในงานบ่มีบ่เบ้าเอ
ขาวแต่ว่า มันคือขาวแต่ว่ากระทงขนมว่ะ
ถุงขนมขาวติสีส้มบ่แม่นบ่
แม่น
<laughs> มาสกลไปแล้ว ไงเป็นไงวะ
เอออยากรวมฟัง ใกล้เลย
โอ้รถจักรเต็มตารางเลย
แล้วเห็นหมองฟางรถบ่จ๊ะโอ้หมองฟางรถ
เออ บ่
ฟางรถจัก
คันละสิบ
แม่นแม่น
โอ้โอ้รถรถไถ เขาบ่ให้เข้าไปนะ
เออ พี่เดี๋ยวเลยเองคน
ใส่
ใจเย็นใจเย็น มันไงฟาเรียนฟาเรียน
เอาแท้มันไง
ยังก็
ปวดโซล่าขึ้นมาขาวเถอะวะ
แท้วะ
แมน
โอ้ยขากอีหลีวาสกุลเนี่ย
เถิงเลยมันไหลโล
ปาดคนครับพี่น้อง คนหลายแห้ง
อ่าอ่าสาวปีใหม่ที่จอดครับ
ใส่ ไปที่เราเจ้า ห่านเล่าเรื่อง เพชร โชคใส่
แม่ท้องได้ว่าสัน เนาะคัน คันได้ยินเสียงประกาศมาหาแม่อยู่ทางหลังเวทีแน่เด้อพี่น้องเด้อบอกต่อให้น้ำแน่เนาะ นางเขียวนางเขียวลูกแม่ใหญ่ท้องใด บ้านหน้าขาม <laughs> เมืองสนาสมบูรณ์แขวงจำปาสัก โจ๊กข่าวในพระราชสำนักอาบัดนี้มาเขาสู่ฝนฟ้าอากาศเนาะ
ไป
หากช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยปวดศีรษะอย่าลืมทิฟฟี่นะ <laughs> ว่าเล่นพี่น้อง นั่นนั่นนั่นอีแม่เราเอินหาแต่ พี่น้องทุกตัวหน้าก็แล้วกันเนาะ อาสวีการที่ว่าเป็นส่วนของคำพี่น้องเป็นส่วนแรกแหกบานเนาะเป็นส่วนแรกๆเป็นส่วนของ
พี่ต่อว่าตามนี่ อู้แซ่บดีว่ะ ย่างเนาะย่างไม่ได้กิน
ถ้ากินถ้าได้กิน
การเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าการที่ว่าช่วงนี้
ครับใหญ่ๆรถ
บ่ว่าสิเป็นทั้งนักร้องนักล่ำเนาะน้องสาวแดนเซอร์เนาะ
มาไหม
หรือว่า
อยู่อะไรกัน
เออ
สาวหางเครื่องประจำที่งานเนาะอาตอนนี้การที่ว่าได้มีการทานหาการเกี่ยมพี่น้องแต่งหน้าแต่งตาเนาะแต่งหน้าแต่งตา
โอ้ยแซ่บเลย มึงเบิ่งพระเอก
หลังจากได้รับประทาน ข้าวปลาอาหารสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะการที่ว่าได้มีการแต่งหน้าแต่งตา
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย
บางภาคส่วนก็ใกล้สิแล้วเนาะบางภาคส่วนก็ยังหลายเติบอยู่พี่น้อง
มันเกินมันเกิน
เอามาดอนนี่
เนาะ เอาจากได้กากาบทักทายสบาย
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
บ้านเกินบ้าน
ดีกับ
นาลำหาด
พ่อกับแม่กับพี่กับน้องเด้อพิเศษสุดๆมื้อนี้
ลำเรื่องเนาะลำเรื่องลำสิ่งพี่น้องทางฝั่งลาว
เนาะสิเป็นทั้งพี่น้องชาวบ้านนาขามทุกทั่วนาเนาะการที่ว่าพี่น้องบ้าน
มันอยากกินจัด
นาขามเพิ่นก็ได้มีโอกาสเนาะได้สร้างบุญทำทานพี่น้อง
ภาคเรากำลังให้ ไม่อยากไปมันเกินโพดอะไรเนี่ย
อันนี้ซีมือพี่ต่อเนาะ
และการที่งานลูกหลานเพชรโศกไส้ มาเป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะได้รับเสือเซินจากพี่น้องบ้านนาขาม
ดูดิ แซ่บๆ
หรือว่าสิเป็นองค์การจัดตั้งเนาะทั้งทานพ่อใหญ่บ้านใหญ่ใจดีเพิ่นก็ได้เสือเซินเอามาพี่น้องมาเพื่อเป็นการครบงานเนาะเสียบซองสลองงาน
พักบงอยู่ ห้องหน้าแซ่บ
กับเขา
ให้กับพี่น้องบ้านนาขามได้มีความมวลความซื่นเนาะเอาครั้งนี้เป็นครั้งแรกแหกมานกาที่ว่าขอฝากหักฝากแห้งเนาะขอฝากซื้อฝากเสียงไว้ได้ออกอกออกใจทั้งพี่ทั้งน้องชาวเมืองสนาสมบูรณ์ทุก
อ้าว มากินมากินนะ ว่า อันนี้จะเป็น ประเพณีเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็จะมี ไฮโลมีน้ำเต้าปูปลาครับ มีทุกอย่างเลยครับพี่น้อง ทางหมอลำกำลังโซ่วงที่โซ่วงครับเช็คซาวด์อยู่ครับ นี่แหละครับก็คือเสน่ห์ของงานบนฝั่งลาวนะครับมันสิเป็นแนวนี้นะครับ คักหลาย คนก็คือกันครับ บ่ทันได้เล่นหรอกครับผม อยากกินน้ำครับ หาซื้อน้ำก่อน คึกคืนนี่ครับพี่น้องคนเต็มหน้าฮ้านแล้วตอนนี้ขนาดหมอลำยังบ่ ว่าก็เช็คซาวด์นะครับ กำลังนั่งกินตำบักหุ่งอยู่ครับว่างานเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นแบบหมุนเอาครับ คักหลาย เดี๋ยว หมู่ถ่ายอยู่ร้านตำบักหุ่งปีใหม่ครับ คนหน่อยหนาวล่ะ หนาวไหมคะ หนาววะ
ได้ ได้
สวัสดีครับ
พี่นายบุญ
พี่น้อง
พี่นายบุญ
วันนี้
พี่นาย
สิไปเสียอาหารเด้อ
ไปไป
อนุญาตเมียแล้วไปเสียอาหารก่อน
นายบุญเออมันดม
ไป ไปไปไป ไปไป
เออเห็นกล้องมากกับเต้นเลยเหรอ
พี่น้องเอ๋ยไผบ่เมื่อเมืองลาวเศร้าเศร้าสะเด้อจะได้ว่า
เฮาสิพาไป เสี่ยนอาหารครับ อันนี้ลำลำโมไอ้
เสียงเสียงดังเจ้าเจ้าสิไม่เศร้ามวนจังใดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ลำเรื่องครับผู้เฒ่า เต้มาหนึ่งครับ เขาเจ้านางฟังสอดแจ้งเลยครับนี่มันเขาเจ้าสิเป็นลำเรื่องนะครับ คล้ายๆระเบียบประถมบ้านเฮาล่ะครับ
เอาสวัสดีพบกับมหกรรม คอนเสิร์ต มาในสเตจการเต้นซ้อของทีมงานลูกหลานสาวแดนเซอร์ประจำทีมงานหม้อไผ่คนม่วง เยี่ยม เอากำลังใจอยู่ใสกำลังใจอยู่ใสเนาะ เอาพี่น้องเอาด้านหน้าเวทีเจ้าเข้าไปเจ้าเข้าไป สวดสวดพี่น้องสวดสวด อาตีการจังหวัดจังหวัดเป็นสองเอกลักษณ์ของทีมงานลูกหลานเพชรโชคไส้ ฝากต้อนให้กับพี่น้อง พี่น้องของเขาชาวบ้านนาคาม ก็จะเป็นทางพี่น้องของเขาบ้านใกล้ชิดที่แท้ บ้านใกล้ชิดที่ใกล้เคียง ก็ถือว่าสุดยอดรับเรื่องต่อก่อนพี่น้องที่เมืองจังหวัดสามแขวงจังหวัดสามบุรี ก็จะได้พบกับนักร้องนักศิลปิน เจ้าห้องด้วยชุดขาวสาวแดนเซอร์ ก่อนทีมงานลูกหลานไทยลำไส้ก็ถือว่าได้ผ่าน วัฒนธรรมลาวพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าศาสนาเอกลักษณ์ แต่ว่าได้ ขออย่าลืมคุณคุณของพ่อของแม่ทางผู้ผู้ นักพ่อเต็มเกียรติ เต็มที่ เฮีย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  เพชรโซ่ไซมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วเด้อวันนี้เด้อยิ้มให้เพื่อนได้ล่ะยิ้มให้เพื่อนได้เด้อยิ้มให้เพื่อนได้เด้อวันนี้เด้อ เอาเต็มเต็มอกเต็มใจเพลงนี้เด้อเป็นรายการมาใหม่พี่น้องเฮา ได้ดูได้สมสำหรับเพิ่นได้รอคอยเวลาเสนานอยากดูอยากเห็น ตัวจริงเสียงจริงพอดี จวดกีฬาจวดกีฬาจวดเข้าไป สงสารผู้ตายเสียดายผู้พยังพี่น้อง ผู้พยังก็จะเอาน้องกันพอดีเอาเพชรแยกจากวางสว่างตาตา ทีมงานลูกหลานก็จะเอาให้กันเต็มที่ ฟังกันด้วยหูพี่น้องเอ้ยดูด้วยสายตาพิจารณากันด้วยใจ ก็จะเป็นทางพี่น้องเขาบ้านใกล้ชิดติดแท้บ้านใกล้ชิดติดใกล้เคียง สวัสดีสวัสดีพี่น้อง นี่นะกับบลอดเนาะอ่ะกระทัวเบาเราไต่พงใส่เจประเสริฐสิบนิ้วคอนบนอบและหักแพงเนาะเออไปทางผู้แลเอ่อทางครูบาอาจารย์เนาะทุกองค์ทุกลูกพิเศษสุดๆจะเป็นทางเลขาเนาะเลขาปักบ้านเนาะสวัสดีคามของเฮา เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ยทานบัวสอน ศรัทธาจ้างลำเรือภาษาเนาะเออ
ว้าวเจอคนดัง ฮาตีเนี่ย สิไปลำวงบ่
ไปสิไปแท่งกีตาร์หรอไปน้ำมงเลยไปบอกไปน้ำกัน
สิเมื่อเลย
อ้าวมันเต้นของเสียนอาหาร
อ่า
พี่น้องสบายดีพี่น้อง
สิไปลำวงบ่
พี่เต้าว่าไปน้ำมง
ยางมาตะมงยางมาตันลำวงฮะเนี่ย
ม่วนอยู่บอกไง
ม่วนอยู่ กำลัง ป้าคน เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้แหละครับงานบุญฟังลาวเนาะ คนหลายแห้งครับ